สวัสดีค่ะผู้ชมทุกคนที่น่ารักทุกท่าน วันนี้จะมาเล่าเรื่องตอนขุนช้างถวายฎีกา มีตัวละครในนี้ทั้งหมด สิบ คน
ได้แก่ วันทอง ขุนช้าง ขุนแผน พระไวย ลาวทอง พระพันวษา และเพชฌฆาต สุดท้ายคือแม่วันทองค่ะ
เชิญรับชมและรับฟังณบัดนี้ค่ะ ถือว่าขุนช้างขุนแผนและนางวันทองสนิทสนมกันมาตั้งแต่เด็ก ขุนช้างชอบวันทองมากแต่วันทองไม่ได้ชอบ พอโตขึ้นมาวันทองและขุนแผนได้ครองรักและแต่งงานกัน หลังจากแต่งงานกันได้ไม่นาน ขุนแผนได้ไปออกรบที่เมืองเชียงใหม่ และไม่ได้ติดต่อกับนางวันทอง
นางวันทอง เดี๋ยวพี่นี้จะออกไปรบ พี่นั้นคิดถึงเจ้าเหลือเกิน
ทำไมนานไปนะพี่
ไม่นานหรอก เพราะว่าหัวใจข้านั้นอยู่กับเจ้า
ต่อมาไม่นาน ขุนช้างได้มาโกหกกับนางวันทองว่าขุนแผนตายในสนามรบ
ปีนครเจ้า
แม่วันทองจ้าแม่วันทองจ๋า เจ้ารู้ไหม ว่าขุนแผนน่ะตายไปแล้ว
จริงเหรอ
แต่นางวันทองก็ไม่ได้ปักใจเชื่อ อ่า ต่อมาคุณแม่ศรีประจักษ์กลัวว่าวันทองจะเป็นม่ายจึงไปแต่งงานกับขุนช้าง
แต่งแต่งไปเถอะลูก อย่างน้อยเราก็ไม่ได้เป็นม่าย
จะดีเหรอจ๊ะแม่
อย่างน้อยเขาก็สามารถเลี้ยงดูเราได้
อันนี้คือ เมียใหม่ของพี่
จริงเหรอจ๊ะ
ชื่อว่าลาวทอง
เมื่อขุนแผนรู้ว่าวันทองแต่งงานใหม่โกรธมากและได้ประจานว่าเป็นชู้กัน
เจ้าข้าเอ้ยเจ้าข้าเอ้ย
เอ้ย
ไอ้ขุนช้างมันมาแย่งเมียข้าตอนที่ข้าไปออกสนามรบ
จริงเหรอ
จริง
เมื่อขุนช้างรู้ว่าตนโดนประจานจึงมาฟ้องพระพันวษา
พระพันวษาจ้า
ว่าไงจ๊ะ
ข้าโดนขุนแผนประจานโดนใส่ร้ายจ้า
มันเป็นอย่างนี้ได้อย่างไร
โดนใส่ร้ายไง
ข้าโดนประจานเรื่องใส่ร้ายว่าข้าไปเป็นผัวใหม่ของนางวันทองจ้า
โอเคเดี๋ยวข้าจัดการเรื่องของเจ้าให้
ขอบคุณจ้า
ได้
พระพันวษาโกรธมากและได้สั่งให้ให้จับนางลาวทองมาขังไว้และได้ทำโทษขุนแผน
ไม่เกิดอะไรนี่หว่า
ทหาร เจ้าจงไปจับนางเยียวทองมาให้ข้า แล้วก็ไปทำโทษของนางขุนแผน อันนี้ ไป เร็วๆ อย่าเสือ
อาพระพันวษามาจ้า และเมื่อขุนแผนรู้ว่าขุนช้างได้ใส่ร้ายตนจึงได้ไปชิงตัวนางวันทองและได้เข้าไปใน จึงได้ไปชิงนาง
หาบ้านอยู่หาบ้าน
และเข้าไปในป่าด้วยกัน
ไปแล้วว่าป่าป่าป่า
แม่นางวันทองหนีไปกับพี่เถอะ
จะดีเหรอจ๊ะข้ามีผัวแล้วนะ
แต่ว่าไอ้ขุนช้างมันแอบขโมยหวานใจข้า ในตอนที่ข้าไปสู้รบ
ทำอะไรกัน ให้รถวีน
ต่อมาหลายเดือนนางวันทองได้ท้องแก่ใกล้คลอด ขุนขุนแผน
ยังไม่ได้ไปไหนเลยท้องแล้วเนี่ย
ขุนแผนจึงสงสารและได้เข้าไปมอบตัวกับพระพันวษาเพื่อขออภัยโทษ ขออภัยโทษดิ ขอไปขอข้าไปเกิด
เอาว่าไงสองตัวไอ้สองคน สองคนสองคนจะมีอะไรด้วย
พระวันวสาข้ามาขอประทานอภัยโทษ ให้ข้าได้พ้นโทษมาใช้ชีวิตกับนางวันทอง
พันวษาว่าไงบอกไปสิ
ข้าขอคิดดูก่อนได้ไหม
ไม่เกี่ยวกับมึงที่
ได้ได้เดี๋ยวข้าลงโทษให้เจ้าเอง
หลังจากขุนแผนได้พานางวันทองกลับมาขุนช้างได้ไปชิงตัวนางวันทอง
ไหนจ้า แม่ทองเจ้ากลับไปกับข้าเถอะ
ข้าไม่ไป
แล้วเจ้าต้องไป
เมื่อขุนช้างได้ชิงตัวนางวันทองกลับไป หลังจากนั้นนางวันทองก็จะคลอดลูก
เป็นอะไรกันสองคน
ใครจะคลอด
เสียงเด็กร้องกูตกใจแล้วเนี่ย
จนกระทั่งนางวันทองได้คลอดลูกซึ่งมีชื่อว่าพระไวย
สายทองเป็นไร
ต่อมาพระไวยได้โตเป็นได้โตและได้เป็นทหาร
ลูกชายเองอ่ะ
ด้วยความที่พระไวยสงสารแม่
เด็กโข่งเหรอ
จึงได้แอบเข้าไปบ้านขุนช้างและได้พาแม่วันทองหนี
ไปข้าเถิด
มึงเป็นใคร เอาจะดีเลยลูกไอ้นี่ก็ดีอย่างเดียว เดี๋ยวมึงก็เจอพาวิ่ง
ดีดีสิท่านทรมานมากแล้วท่านอยู่กับขุนช้างอ้วนก็อ้วน รัก
หัวก็เหม็นเขียว
เราจะเราจะไปกับข้าเถิด ถูกแล้วเหรอ
โอเค เมื่อขุนช้างได้เห็นขึ้นบ้านของโจรและได้พานางวันทองหนีไป จึงไปถวายฎีกากับพระพันวษา
ดีกา
พระพันวษาจ้า
ว่าอย่างไรจ๊ะ
ผมจริงไหม
เจ็บมือพูดไม่ได้
ไว้แด่ขึ้นเรือนข้าพเจ้าค่ะเพื่อชิงนางวันทองไปจาก
มันเป็นอย่างนั้นได้อย่างไรนะช้าง
พระพันวษาจึงได้เรียกสี่คนมาเข้าเฝ้า คือขุนแผน
ขุนแผน ขุนแผน
คือขุนแผนขุนช้างเขาไวแล้ววันทองสาวโกรธมาก
นางวันทองก็เลือกมาสิเจ้าจะอยู่กับใครระหว่างผัวเจ้าขุนแผนหรือลูกชายของเจ้าสุดที่รักของเจ้า เลือกมา
ข้าเลือกไม่ได้เจ้าค่ะท่านช่วยเรียกข้าได้หรือไม่
นางวันทองสองใจ ถ้าเลือกไม่ได้เจ้าก็ต้องประหารเจ้าก็ต้องโดนประหารชีวิตณบัดนี้ ทหารตามไปตามไปเลยประหารอยู่นี่
เอาแล้วไม่มีใครกล้า ไอ้บ้า
ลำ
นี่มึงรับอ้อมเหรอ
มึงเคยดูหนังปะเนี่ย
ไม่เคย ไม่รู้อะไร
นี่น่าจะเขียน
หัวตาเขาเป็นคน
ตาตาไหนอ่ะ
วิ่งเนี่ย
ตอนไหน
เดี๋ยวจะบ้าไม่เอาไปให้ดูเฉย
โอเคไปพวกเราไป
ไปแล้วเลย
ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะกูสายจ้างกรรมการมาเลยเพราะเนี่ย
โจโจ
นี่มันไม่แตก
เสีย
เฮ้ยกูบอกให้อยู่บันทึกไปบันทึกใคร